การประปาส่วนภูมิภาคสาขาจอมทอง เป็นหน่วยงานให้บริการน้ำประปาที่ได้มาตรฐานแก่ประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ มีวิสัยทัศน์ของสาขาที่ว่าน้ำประปาใสสะอาด บริการประทับใจ เป็นมิตรกับชุมชน โดยมุ่งเน้นการให้บริการที่ได้มาตรฐาน มีความพอเพียงต่อเนื่อง และทั่วถึง พันธกิจของเราคือ หนึ่ง ให้บริการน้ำประปาตามมาตรฐานกปภอย่างเพียงพอต่อเนื่องและทั่วถึง สอง เข้าถึงบริการได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ลูกค้าประทับใจ วัตถุประสงค์ในการสมัครขอรับการรับรอง GECC ของเรามี สาม ประการ ประการแรกเพื่อพัฒนาการให้บริการตามหลักศูนย์ราชการสะดวก นวัตกรรม ช่องทางการให้บริการออนไลน์ โดยมุ่งเน้นการบริการลูกค้าเป็นหลัก ประการที่ สอง เพื่อสร้างการรับรู้มากยิ่งขึ้นถึงกระบวนการผลิตน้ำสะอาดของกปภว่าได้มาตรฐานในโครงการจัดการน้ำสะอาด Water Safety Plan กปภและองค์การอนามัยโลก ประการที่ สาม เพื่อให้บริการลูกค้าได้สะดวก ประทับใจ รวดเร็ว และเข้าถึงง่ายร่วมสนับสนุนกิจกรรมของท้องถิ่นและชุมชน เพิ่มความสะดวกในการใช้บริการอย่างยั่งยืน มีการพัฒนาเกณฑ์กายภาพตามมาตรฐาน GECC ทั้ง สิบสี่ ข้อ โดยมีจุดเด่นด้านคุณภาพการให้บริการที่โดดเด่นดังนี้ หนึ่ง บริหารงานโดยใช้นวัตกรรม GISC ระบบ DMAMA และระบบติดตามมาตรควบคุมแรงดันการจ่ายน้ำประปาให้เหมาะสมกับช่วงเวลาความต้องการการใช้น้ำเข้าถึงพื้นที่ที่เกิดปัญหาได้รวดเร็ว ลดปัญหาข้อร้องเรียน และช่วยค้นหาท่อแตกท่อรั่วเชิงรุกทำให้สามารถคำนวณอัตราน้ำสูญเสีย และวางแผนปรับปรุงท่อทดแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง จากผลสำรวจความพึงพอใจของลูกค้า โดยมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าลูกค้าต้องการบริการแบบออนไลน์ จึงเพิ่มช่องทางการชำระผ่านระบบ E-Service ทั้งเว็บไซต์ ไลน์ Official และแอปพลิเคชัน PWA Plus Life ช่วยให้ลูกค้าลดเวลาเดินทาง และสามารถรับการแจ้งเตือนก่อนครบกำหนดชำระ อีกทั้งยังเพิ่มระบบแจ้งชำระค่าติดตั้งออนไลน์ผ่าน SMS ที่ลูกค้าสามารถชำระได้โดยไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนและทะเบียนบ้าน สาม มีบริการที่ทั่วถึงเข้าถึงง่าย ไม่เน้นไปที่ลูกค้าของกปภเท่านั้น แต่ยังให้คำแนะนำปรึกษาแก้ปัญหาการใช้น้ำ ปัญหาคุณภาพน้ำให้กับประชาชน ชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกด้วย สี่ มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับศูนย์ราชการ ร่วมกับชุมชน ท้องถิ่นและประชาชน ในการวางแผนการใช้น้ำเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง การสนับสนุนกิจกรรมท้องถิ่นเพื่อบริการประชาชน การสนับสนุนน้ำดื่ม และสนับสนุนกิจกรรมประเพณีท้องถิ่น กปภสาขาจอมทอง ได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตน้ำประปาตามโครงการ Water is Life และมีความภาคภูมิใจที่ได้รับโล่และตรารับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกระดับก้าวหน้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และระดับพื้นฐานประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการให้บริการที่มีคุณภาพสูง เรายังได้รับการรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการระดับที่สามจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ และกำลังยื่นขอรับรองในระดับหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นองค์กรห่างไกลยาเสพติดที่มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี นอกจากนี้เรายังมีการบูรณาการและสนับสนุนหน่วยงานในท้องถิ่นผ่านโครงการการตรวจมะเร็งเต้านมเพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในชุมชน สะท้อนถึงความใส่ใจต่อคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างรอบด้าน จากผลสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กปภ.สาขาจอมทองได้รับคะแนนความพึงพอใจในภาพรวม สี่จุดสามห้าศูนย์ คะแนน โดยด้านการให้บริการของพนักงานได้คะแนนสูงถึง สี่จุดห้าหกสาม คะแนน สะท้อนถึงคุณภาพการให้บริการที่ลูกค้าเชื่อมั่นและพึงพอใจ นอกจากนี้เรายังได้บูรณาการและสนับสนุนหน่วยงานในท้องถิ่นผ่านโครงการต่างๆที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ กปภ.สาขาจอมทองมีแผนพัฒนาต่อเนื่องในอนาคตโดยมุ่งรณรงค์ให้ลูกค้าใช้บริการผ่านออนไลน์มากยิ่งขึ้นและประยุกต์ใช้นวัตกรรมดิจิทัลที่กปภ.มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดตอบสนองความต้องการและเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าเราได้วางแผนขอรับการจัดสรรงบประมาณปรับปรุงประสิทธิภาพท่อจ่ายน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และวางแผนลดน้ำสูญเสียผ่านการทำ Step Test และ Active Control ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนได้รับน้ำประปาที่มีแรงดันเหมาะสมและมีคุณภาพดียิ่งขึ้นเรามุ่งมั่นในการรักษามาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกและพัฒนาสู่มาตรฐานที่สูงยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพน้ำประปาและสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แก่ลูกค้าทุกจุดสัมผัสการให้บริการเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนสำหรับเราการพัฒนาบริการไม่ใช่เพียงหน้าที่แต่คือหัวใจของการทำงานเราจะยังคงมุ่งมั่นสู่วิสัยทัศน์น้ำประปาใสสะอาดบริการประทับใจเป็นมิตรกับชุมชนอย่างไม่หยุดยั้ง